มีเงิน 100,000 บาทลงทุนอะไรดีนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ผมจะแชร์เทคนิคให้ดูนะฮะ เงินหลักแสนเนี่ยถามว่าทำอะไรเยอะไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นการแนะนำสไตล์ผมก็คือลงทุนใน connection นะฮะ เงิน 100,000 บาทเนี่ยมาร่วมลงทุนในลักษณะหา connection ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมบอกเลยนะ ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่ประสบความสำเร็จ คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จแค่นั้นเองนะหลักการมีแค่นี้เองนะครับ แต่ถ้าคุณไปทำมาค้าขายส่วนตัวของคุณเงินหลักแสนเนี่ยกว่าจะมีเงิน 10 ล้าน100 ล้านพันล้านนะไม่รู้จะใช้เวลากี่ปี หรืออาจจะรอดหรือไม่รอดนะครับ แต่ถ้ามาหาคู่ค้าหาผู้ร่วมทุนจีน หรือมาหา connection กับคนที่เขามีศักยภาพ มีธุรกิจที่มีศักยภาพอยู่แล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะเกาะติดเข้าไป หรือประสบความสำเร็จมันก็มีสูงนะหลักการของการลงทุนมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยนะครับ ก็คือไปร่วมลงทุนกับคนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จ และคุณก็จะประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับ สวัสดีครับ